มีอะไรวันนี้ถึงมาถึงวัดเลยอ่ะ ฮะ
จะมาขอปีกไม้เขา
เหรอ
จ้ะ
เอาไปทำอะไร
เอาไปทำโต๊ะทำร้านก๋วยเตี๋ยวว่าจ้ะ
อ๋อ
แต่ปีกไม้นั่นๆพอใช้ได้ก็
เออนั่นน่ะเศษปีกไม้เยอะแยะเลยเนี่ย นะดีดีเอาไปทำประโยชน์โอ้โห ไหนดูอีกทีนี่โอ้โหคลิปแรกนี่ อ๋อเวลาบะขน ดูสิ ขับมาได้ยังไงเนี่ยดูสิ สภาพแต่ละ แล้วเบรกแล้วอะไรเห็นมีเครื่องเสียงเครื่องอะไรด้วยเหรอมัน ข้างบนก็มีเนี่ยลำโพงเนี่ย
ครับใช้ได้ครับ เครื่องเสียงใช้ได้
ก็เนี่ยมีธรรมงธรรมะให้ฟังอีก
<laughs> มีครับ
โอ้โอ้โห มายังไง
อันนี้จะเป็นเกียร์แบบเกียร์ low เกียร์ high อะครับ
อ๋อมันอยู่ข้างหลังนี่เหรอ
ครับ อันนี้ถ้าเราต้องการความช้าขึ้นเขาแล้วก็ใส่เกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามก็ได้ แต่อันนี้ถ้าอันนี้ใส่เกียร์หนึ่งอันนี้เกียร์สามก็วิ่งสบายขึ้นดอยอะครับ
เหรอ
ถ้าเกียร์หนึ่งกับเกียร์หนึ่งนี่โอ้ยคนเดินไวกว่าอีก <laughs> แต่มันแรง
เอ้ย
ไม่ต้องกลัวว่าขึ้นไม่ไหว
ดูที่อย่างนี้ก็ขับมาได้เนี่ยดูที่
<laughs> เบรกดีเครื่องดี
อ๋อ นี่ที่ว่ายางยางไอ้นั่นใช่ไหม ยางรถรถไถน้อยใช่ไหม
ครับ
เนี่ยเนี่ยตัวเนี้ยอย่างเงี้ยมัน
อันนี้มันกันฟรีหน้าฝนหน้าน้ำอะครับ
โอ้
หรือว่าขึ้นดอยเนี่ยมันจะช่วยถ่วงน้ำหนักไม่ให้รถเราฟรี
อืม
มันจะดันน้ำมันไปเรื่อยเรื่อยน้ำหนักมันดีอะครับ ก็เหมือนอย่างเวลารถยนต์เราติดนะครับ บางคนต้องขย่มท้ายเย่งเย่งอย่างเงี้ย
เออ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 
อันนี้เราไม่ต้อง
แล้วมันขับมันขี่เนี่ยโยมก็ใช้ทุกวันเลยเหรอ
ทุกวันนะครับ ขึ้นดอยทุกวัน ขึ้นสวนทุกวันแหละครับ
โอ้โหดู
ไม่ได้หยุดได้หย่อน
จะเชื่อไหมเนาะเนี่ยว่าแล้วระบบเบรกระบบอะไรนั่นไม่
มันเป็นรถยนต์ยังดีอยู่ครับ ระบบเบรกยังดี
เดี๋ยว
ระบบเบรกต้องดี
ช่วงลงช่วงล่างอะไรยังดีอยู่นะ
ช่วงล่างตอนนี้ก็ ยังพอได้ ว่าจะทำใหม่ยังไม่ได้มีเวลาทำเลยครับ
รถเนี่ยรถเดิมๆมันนิ่มเนี่ยอายุมันกี่ปีเนี่ย
โอ้โหสี่สิบปีได้แล้วมั้ง
เหรอคันนี้เหรอ
ครับรุ่นไอ้ เฉินหลงอะ มิตซูเฉินหลงอะ
อ๋อเฉินหลงก็มิตซูบิชินี่
ครับ
เออสมัยก่อนเฉินหลงมันดัง อ๋อมิตซูบิชิปกติการเกาะถนนเกาะอะไรมันยอดเยี่ยมอยู่แล้ว ดูข้างล่าง
เครื่องมันดี
เดี๋ยว
ครับ
เครื่องมันเดิมๆเลยเหรอ
เครื่องเดิมๆไอ้เครื่องเครื่องเขาเปลี่ยนมาแล้ว เครื่องเปลี่ยนเป็นใน สองพันสามแล้วครับ
เหรอ ดู ว่าผงอะไร
<laughs>
นี่โยมก็นั่งอย่างนี้ไปขับอย่างนี้ไปเนาะ
ครับครับขึ้นดอยลงดอยไปขาย
แต่เราก็อย่าไปออกไปข้างนอกเพราะทะเบียนเราก็มันขาดไปแล้วนั่นมันนะ
ทะเบียนเพิ่งขาดไปได้สามปี
เดี๋ยว
แต่ก็ไม่ไม่ได้เอาทะเบียนแล้วหลวงพี่ไอ้หลวงพ่อ
ครับ ไหนเดี๋ยว ดูสภาพข้างในนี่ดูอีกทีที่ดูให้ชัดๆโอ้ยรถดูสิ
<laughs> ก็ แปลงเอ้าไม่รู้จะทำยังไงมันไม่มีเงินซื้อโฟวินนะครับ ถ้ามีเงินซื้อโฟวิน
โยมเคยเป็นช่างมาก่อนหรือไงเนี่ยเข้าสวนเข้าไร่เนี่ยแต่ก่อนเคยเป็นช่างเหรอ
ก็ผมไม่เคยนะนะแต่ผมคิดได้ทำเองหมด
เหรอ
คิดอะไรก็ทำค่อยๆคิดค่อยๆทำอะครับ
เออ เนี่ยดูสิ
อันนี้ที่ไว้เติมน้ำมัน น้ำมันมันไม่ค่อยนั่นก็ แปลงเองหมดอะครับ ค่อยๆคิดไฟฟืนนี่เดินเองหมด
เออ
ตอนแรกไฟมันไม่แดงก็ใช้สวิตช์ตรงต่อตรงไปเลย
เออ
ครับ
โอ้ยดูสภาพ
เครื่องเสียงก็ต่อเองหมด เอาไว้ไว้ขึ้นสวนฟังเพลงทั่วทั่ว
เออเวลาเราไปทำงานเออทำงานใช่ไหม
ทั่วสวน <laughs> ครับเวลาทำงานก็
ไปเก็บส้มเก็บอะไรข้างบนอยู่ข้างบนก็เปิดฟังธรรมงธรรมะด้วยเพลงฟังเพลงไปด้วย
ครับ ครับเปิดทั้งวัน ส่วนมากจะฟังธรรมะไอ้หลวงพี่แสงมั่ง
อืม เหรอ
หลวงพี่โชติหลวงตาคำ
เหรอ
เขาให้คติดี
เออเออดีดีดี
สอนดี
อืม แล้วระบบเปิดปิดอะลำโพงนั่นเปิดปิดยังไงเนี่ย
นี่ครับ
เครื่องเสียง ก็ใช้ยังระบบภายในเนี่ยเหมือนกันเหรอ
ใช่ ถ้าเราจะปิดจะเปิดมันก็ใช้ภายในอะครับ
อ๋อเปิดผ่านโทรศัพท์เหรอ
ครับเปิดผ่านโทรศัพท์เลย
อ้าวมันมีระบบรับคลื่นรับอะไรผ่านโทรศัพท์ด้วยเหรอ
ครับ
มันทันสมัยแท้
ผมทำไว้
<laughs> เลย
ครับ
โอ้ นึกเป็นวิทยุติดอยู่นั่นเลยอ้าว
อ๋อไม่ครับ
เอ๊ะ เอ๊ะมันยังไงอะทำสามารถเหมือนติด Wi-Fi เซนเซอร์อะไรเงี้ยมั้ง
<laughs> ดูในโทรศัพท์ใช้ได้หมดครับ
เออ แล้วเปิดเข้าหาลำโพง
ครับ
สร้างบุญให้เกิดสุข
มันมีไม้อยู่นี่
ให้มีธรรมะประจำจิตประจำใจประจำตัวของท่านเอง
อ๋อ อ๋อหน้าไมค์เหรอ
ครับ
ไม่ใช่อื่นใดทั้งสิ้น
ไหน เอ๋ดูไมค์เหรอ
<laughs>
ไม่ใช่มาแลกบุญได้ หรือมาสร้างบุญเพื่อเอาบุญไปแลกต่างๆก็คงจะเป็นไปไม่ได้
เนี่ยไม้อยู่ในนี้ธรรมดาถ้าผมขายของผมก็จะโฆษณาไง
บุญไม่ใช่แลกอะไรได้
โลโลโลเงี้ย
อ๋อ
แต่ที่เราทำบุญกัน
<laughs> แต่นี่ผม เอาไว้ฟังเพลงผมก็เอาใส่นี่เลยเพื่อความสะดวกสบาย
ก็เรียกว่ามีบำเพ็ญทานศีลภาวนาจุดมุ่งหมายของตน
และและแล้วทำไมใส่เป็นกล่องงั้นน่ะ
จุดมุ่งหมายของพระพุทธเจ้าก็ให้
ก็เพื่อให้เสียงมัน
มัน
ให้เราท่านทั้งหลายมีเมตตาต่อ
สะท้อนและได้ดีครับ
เด้อ
สัตว์
แบบมันตรงเลยไง
ด้วยเมตตา
ถ้าอยู่ข้างนอกมันจะไม่ค่อยนั่น
อันนี้ จึงเรียกว่าทาน
มันจะไม่ค่อยดัง
อ๋อเหรอ
ครับ
เอ
ผู้เสีย
เรา
า
สละ
ก็เร่ง
ได้
ได้
เอาเบา
ความรู้
ช่วยเหลือ
เอา
ได้ความรู้
คนอื่นได้นั้น ก็เต็มไปด้วยเมตตาถึงจะ
ถ้าไม่ให้เสียงมาแทรกมาซ่าใช่ไหม
ครับ
ทำได้ ถ้าใครท่านทั้งหลายไม่มีเมตตาต่อกันแล้ว
อ๋อ <laughs> ดูดิ
ท่านก็ไม่มีโอกาสจะเสียสละช่วยเหลือกันได้เลย
คนธรรมะธรรมโมชอบฟังธรรมะด้วย
พี่ช่วยน้องน้องช่วยพี่ พ่อแม่ก็ช่วยลูกมาลูกก็ต้องช่วยพ่อแม่
โอ้ยสุดยอดสุดยอด คนทั่วไปเห็นสภาพรถอย่างนี้โดยทั่วไปเขา
ข้อนี้ข้อหมายก็คือเมตตา
ไม่
เขา
พระพุทธเจ้าสอนให้โลก
เอาแล้ว
ไม่เอาแล้วเขา
จะอยู่ได้ก็เพราะเมตตา
ปล่อยเป็นเศษเหล็กแล้ว
ค้ำจุนโลกให้ยังไว้
เศษเหล็กก็ขายได้ไม่กี่บาทเนาะ
ซึ่งประโยชน์สุข
<laughs> ครับ
โอ้ย
ฝรั่งเห็นนี่
คืออัตตาสมบัติ
ไอ้คันที่บ้านฝรั่งเห็นนี่มาถ่ายรูปเลยนะเมื่อก่อนผมทำเป็นเหมือนไอ้แจ็คน้อยโฟวินอะ
ช่วยประโยชน์ส่ง ปริหิตสมบัติต่อ ครอบครัวต่อประชาชนต่อ
เหรอ
ฝรั่งจอดรถถ่ายรูปเลย
สังคมนั้น เขา
อ๋อ
กู้
จะมีความสุขความเจริญ
ไม่มีอีกคันเหรอ
มีครับเป็นอีแจ็คน้อย
ได้เพราะทานที่เราเมตตาเสียสละ
ไถเดินตามอ่ะ
เหรอ
เรา
ครับ
อ๋อรถไถ
ไม่มี
ทำสอง
น้อย
ใจดำเหี้ยมโหด
ครับ แต่ขับเคลื่อน
อ๋อ
ดุร้าย
ทั้งล้อหน้าล้อหลัง
แต่ประการใด
เหรอ
ครับ
อ๋อ
เราก็มีอัธยาศัยมี
ฝรั่งเห็นเนี่ยโอ้มาถ่าย
เนี่ย
น้ำใจมี
รูปเลย
รถคันนี้มีทั้งหมดสองเกียร์นะญาติโยมเดี๋ยวเนี่ยนี่เกียร์
เมตตาคือทานเป็นสำคัญ ถ้าคนปราศจาก
เกียร์
นี่เกียร์ธรรมดา
เมตตา
เออ
จะไม่มีทานเลย
แต่นี่
อันนี้เกียร์ฝากไว้เวลาเราขึ้นเขาเราก็ใช้เกียร์ช้าๆต้องการช้าๆครับ
ทำทาน ก็หวังผลตอบแทน ก็ปราศ
อืม
ให้มันแรง
จากเมตตาธรรม
เออ
ไม่ต้องเร่งเครื่องก็ขึ้นด้วยเลยแหละ
ไม่มีกิจกรรมที่เป็น
เหรอ
ครับ
ประโยชน์เลย
แล้วมันมีความเขาเรียกว่า
ท่านสาธุชนในวันวัดษา
เวลาขึ้นขึ้นได้ดีใช่ไหม
นี่มันจะแบบ
เราเข้าวัดษามาได้วาระหนึ่งแล้ว
รถเราจะไม่ฟรีแล้วก็
ท่านต้องถามตัวเองว่าเรารักษา
รถเราเครื่องจะไม่ตกแรงจะไม่ตก
อ๋
อุโบสถ
แรงจะไม่ตก
อ
และตั้ง
นี่นะโอ้
ถ้าพวกช่างอ่ะเขาจะรู้ครับ
มาตรการตั้งสัจจะไว้ว่าเราจะสร้างอะไรบ้างให้กับตัวเอง
ถ้าพวกช่างทำนี่เห็นหัวลอกแก๊กเลยแหละอ๋อเลยเขาเรียกกับเกียร์ฝากอะครับเกียร์สองลูก
อาตมาประสบการณ์กับปัญหานี้มาก
อืมอืม
ว่าเราเนี่ยมีเมตตานะ
นี่ลูกหนึ่งนี่ลูก
เอออาสาธุสาธุโอ้โ
ก็คือเฉลี่ยความ
คร
ห
ับ
สุข
ได้มาขึ้นถึงวัดเลย
ไม่เหนียวแน่น ในจิตใจ
<laughs>
อามาขอปีกไม้ปีกไม้ที่ก็เลื่อยไว้ก็เอาไปทำประโยชน์เอาไปไม่ว่ากันเออเออเอาเอาโอเค
เลย ถึงจะให้ทานได้ อย่างนี้ท่านทั้งหลายถวายทาน เป็นของอนาถบิณฑิกะ ว่าสุทินัง
ดูสิ
วัตเมทานัง ปริสุทธิทานัง
อืม สาธุสาธุแค่จังแต่ต้องการให้ทราบว่าถ้ารู้จักเอ่อเอ่อประดิษฐ์ประดอยไม่ละทิ้งสิ่งของเก่าๆรักษาอนุรักษ์หรือ บุคคลใดที่ไม่ห่วงใยในทรัพย์สินที่เรามีไม่ดูแลรักษามัน ซื้อไปเรื่อยทิ้งไปเรื่อยขายไปเรื่อยมันก็ความเจริญรุ่งเรืองมันก็ ย่อมจะตกต่ำแต่นี่ถ้าว่าสามารถเอามาประดิษฐ์ประดอย นะรักษาทรัพย์ที่เรามีอยู่ทำพอที่จะประหยัดมัธยัสถ์ได้ก็เป็นประโยชน์นี่คือ ธรรมะนะเขาเขาเรียกของคนรุ่นเก่าหรือเอ่อเอานำของเก่ามาใช้นะก็ฝากพวกเราไว้ด้วย นะไม่ต้องดราม่ามากนะเออไม่ต้องดราม่ามากนะเออสาธุเจริญพรเจริญพร